โอ้พี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ตื่นเต้นครับคลิปนี้ครับรถอะไรวิ่งเข้ามานู่นครับเหมือนคล้ายๆรถหกล้อนะชูยังดูไม่ถนัดเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะครับพี่น้องครับขออนุญาตซูมเบิ่งได้พี่น้องเด้อรถอย่างนอเอาเออมาแล้วมาแล้วพี่น้องรถซีแพ็คเออมาแล้วมาแล้วมาแล้วรถซีแพ็ครถปูนมาแล้วด้าน้องเตยรถปูนมาแล้วเคลียร์เลยรถรถรถซีแพ็คมาแล้วครับรถปูนมาแล้วรถปูนมาแล้วโอ้ยนี่นี่โอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่โอนเงินมาให้หาพันครับ เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี ของน้องอิงครับครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วนะนะโอ้ไงกรุบเลยฝุ่นอืมเข้ามาแล้วพี่น้องอ่านี่นี่ให้พี่น้องได้เบิ้งได้นะชุ่มซุ่มให้เบิ้งอันนี้ไกลอยู่ได้พี่น้องบ่แม่นใกล้ๆเด้เป็นร้อยเมตรพุ่นได้นี่นะชู่ซุ่มนี่นะเห็นปะกำลังแล่นเข้ามาพี่น้องเอ๊บเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วครับผมกำลังมาแล้วอืมรถซีแพ็คอันนี้ก็ให้ให้พี่น้องได้เห็นรถแล้วก็ถนนไปพร้อมนะพี่น้องเนาะเนี่ยครับเห็นบ่ฝุ่นไงกึบเลยนี่ปาดนี่นี่โอ้รถหกล้อคันใหญ่ตัวนี้รถของปูนอินซี่พี่น้องอืมรถรถปูนอินซี่ครับมาแล้วครับพี่น้องครับมาแล้วครับดีครับ
ซื้อกึมบ่ครับ
แมนแมนคนสั่งมาน่ะแมนอยู่
อยู่ห้องไหน
น้าจ้อยมาแล้วปะ โทรหาน้าจ้อย โทรโทรหาคุณสวยก็ได้ มาจากมาจากไสครับไอ้
บ้านน้องตะไก้เนี่ยครับ
บ้านนกตะไคร้ เพราะว่ามันมันต้อง มันต้องหาเครื่องมือก่อนเด้
ครับ
แนวปาดแนวอย่างเนาะ
แม่นครับ
เดี๋ยวถ่าข้าวเดียวนะ เพราะว่าเพิ่นเพิ่นกับเพิ่งออกไปนี่แหละครับ อัน ก็เป็นรถที่จะเอาปูนมาเทครับพี่น้องครับมือ มือก้อนนั่นกับ เอฟ ซี พลังเงียบนะเป็น เอฟ ซี ของน้องอิงครับโอนเงินมาให้ ห้าพัน บาทเพื่อให้เทพื้น อ่ามองอยู่มองเศร้าร้านกาแฟครับให้มันเรียบร้อยเวลาทำความสะอาดมันจะสะอาดนะนะ ก็พอดีอ่าก็ได้ติดต่อรถปูนนะครับรถปูนมาลงนะครับ บ่รู้ว่าจะคิว นะครับ ก็เอาปูนมาเอาปูนมาลง นะครับนี่เพิ่นก็ทาอยู่จอดทาอยู่ นี่ ทั้งอันลูกหลานเพิ่นก็มาแล้วล่ะนี่นี่ก็เป็นหลาน เดี๋ยวช่วยกันนะลูก อ่าหลานก็มาแล้ว อืมมาแล้ว ผู้จะมาซอยกันเกียร์ซอยกันเฮ็ด นะลูกหลาน นะครับ มาซอยกัน อันนะ ครับก็ต้องขอบคุณ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆ กำลังออกมา ก็ ขอบคุณนะครับน้าชูก็เป็นตัวแทนของ อ่าน้องเตยแล้วก็ คำหมอดและครอบครัวเนาะครับเนาะอ่าขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี พลังเงียบ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอิงนะครับที่มีกำลังอ่ามี อ่าความปรารถนานะครับที่จะมาซอย ซอยสร้างนะครับซอยเฮ็ด นะครับบ้านของอ่าคำหมอดนะครับร้านกาแฟ ถนนหนทางนะครับหลายสิ่งหลายอย่างหลายแนวก็เข้ามาแล้วครับได้ นะก็ขอบคุณหลายๆครับนะชูเป็นตัวแทนนะ ก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ คุณงามความดีครั้งนี้ก็ขอให้พี่น้องทุกคนสุขทุกคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้มีความสุขครับมีความเจริญไปหน้าถือเลขนะครับ มีโชคมีลาภ นะ ก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ ร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับพี่น้องครับ การซอยเหลือกันการ ได้เบิ่งแย่งกันก็ ถือว่าเป็น น้าชูก็ตื้นตันครับพี่น้องครับตื้นตันใจนะดีใจน้ำคำหมอดดีใจน้ำนางน้องเตยนะชูเองก็เป็น ในฐานะที่เป็นสื่อกลางเป็นสะพานบุญซะว่าง่ายๆได้นะครับ ดึง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงได้มาหูจักกับหลังบ้านก็คือคุณเตยนะครับนอกจากที่รู้จักคำมอดพรคุณเดชนะครับ อยู่หน้าเวทีในฐานะนักร้องนักแสดงตลก ศิลปินของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะชูก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสะพานบุญที่ให้ เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้รู้จักกับ น้องเตยซึ่งเป็นแฟนนะครับซึ่งเป็นแฟนของ คำมอดครับ ได้รู้จักว่า เพิ่นเฮ็ดจังใดแน่อยู่จังใดแน่อยู่ข้างหลังนี่นะเพิ่นค้าขายบ่หรือว่าเพิ่นอยู่ซื่อๆหรือว่าเฮ็ดจังใดนี่นะชูก็เป็นผู้ที่ อ่าเฮ็ดให้พี่น้องได้ได้รู้ได้เห็นเนาะไปนำกันเนี่ยนะพี่น้อง นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องเด้อพี่น้องฝากเข้ามาเบิ่งคลิปนะครับเป็นคลิปที่ นะอาจจะ เป็นคลิปของการ หาปูหาปลาทำมาหากินนี่แหละพี่น้องนะครับในเบื้องหลังเบื้องหน้าเบื้องหลังก็ให้พี่น้องได้เห็นได้ซอยกันไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับอย่าลืมกดติดตามช่องต้าลูกตาล Channel ช่องน้าชู Channel ช่องยายนุ้นยายนุ้ยหัวล้านนะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจเบิ่งคลิปให้น้าชูแน่เด้อบ่ข้ามโฆษณาพี่น้องครับนะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับสวัสดีครับ